ผู้หญิง วันนี้ เติมรักให้โลกสดใส เติมสิ่งใหม่ๆ ให้กับสังคม เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่สร้างสรรค์ในสิ่งที่ดี ผู้หญิงถึงผู้หญิง กับโลกเรา ผู้หญิงถึงผู้หญิง กับคุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เริ่มต้นเช้านี้นะคะไก่มีหนังสั้นที่ชมเรื่องหนึ่งเป็นหนังสั้นที่ฉายเมื่อวานนี้ที่หมอชิดสองนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ถ้าคุณชมแล้วฟังไก่เล่าตามไปด้วยคือหนังสั้นเนี่ยมันยาวสิบนาที
ค่ะ
ยาวไปเดี๋ยวพี่ไก่จะเล่าย่อๆให้ฟังนะคะแล้วคุณจะนึกภาพออกเลยเชิญชมค่ะ ภาพยนตร์ชุดนี้นะคะเป็นภาพยนตร์ที่ตอนนี้กำลังมีการพูดคุยกันว่าอาจจะเอาไปฉายบนรถบขสที่เดินทางไปต่างจังหวัด
ค่ะ ค่ะ
ภาพเรื่องราวดำเนินเรื่องโดยน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะคะเหมือนกับการคุยกับตัวเองนะคะว่านี่คืองานของฉันที่ต้องทำทุกวันฉันต้องคอยต้อนรับผู้โดยสารที่เดินทางไปต่างจังหวัดไม่น้อยกว่าห้าชั่วโมง
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เมื่อฉันต้อนรับเรียบร้อยเขาก็จะมองฉัน
รถใกล้จะออกแล้วอย่าเพิ่งลงไปไหนนะคะ เดี๋ยวจะตกรถ
ตั้งแต่หัวจรดเท้า
ตกรถนะไม่เท่าไร
แต่สิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกอึดอัดที่สุดก็คือ
แต่ตกหลุมรักนี่สิ
การพูดแทะโลมค่ะ
มันทรมานใจจริง
โอ
โอ้โห
้
ผู้ชายคนนี้บอกกับน้องผู้หญิงว่า
เยิ้มมาเชีย
น้องบอกว่าพี่นั่งรถแล้วยังไม่ต้องไปไหนเดี๋ยวตกรถนะ
การต้องปฏิบัติงานกับผู้โดยสารที่ดื่ม
ค่ะ
ผู้ชายบอกไงรู้ไหมไอ้
แอลกอฮอล์ถือ
อืม
ตกรถนะพี่ไม่กลัวพี่กลัวตกหลุมรัก
เป็นงานที่หนัก ไม่ต่างจากบริการผู้โดยสาร
วาย
อืมอยาก
จำนวนมาก
น้องคน
ให้เมียพี่ได้ยินจริง
เนื่องจากเราอาจ
เออเห็นไหม
เออ
ต้องเจอกับพฤติกรรมที่ไม่สามารถควบคุมได้
น้องคนนี้บอกว่าจะมีใครรู้บ้างว่าฉันต้องทำงานพร้อมกับความอึดอัดอย่างนี้ทุกวันทุกวันและเครียดแค่ไหน
สิ่งที่จะช่วยเราได้
ค่ะ
บางวันดีไปถ้าเจอพนักงานขับรถ
ต้องมีเพื่อนร่วมงานที่ดีร่วมเดินทางไปด้วยกัน
ค่ะ
เป็นเสมือนป๋าเหมือนอาที่เราไว้ใจได้
เพราะเขาจะเป็นเสมือนที่พึ่งทางกายและ
ค่ะ
แต่ถ้าวันใดไปเจอคนใหม่ที่ไม่คุ้นกันก็
จิตใจสำหรับเรา
ค่ะ
จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
ไม่ใช่พี่พลเหรอคะที่ขับ
อ๋อพอดีพี่พลแกปวดท้องเพราะว่าอาหารเป็นพิษพอดีว่างแล้วพี่ก็มาขับแทน
โอ
มีสาเหตุมากมายใน้การพูดพูดชวนคุย
อืม
จากนั้นไปไปมามาก็คือพนักงานต้อนรับเนี่ยนะคะหรือว่าบัสโฮสเตสเนี่ยเขาก็ต้องเอากาแฟไปให้คนขับรถด้วยใช่ไหม
ค่ะ
เวลาเอากาแฟไปให้เวลาหยิบแก้วกาแฟก็ไม่ปล่อยหรือเวลาเข้าเกียร์ขับรถอย่างนี้เกียร์อยู่ด้านนี้น้องยืนอยู่ตรงนี้ก็ทำเป็นเข้าเกียร์แรงๆ
อ๋อ อืม
เออ
อึ้ง
ไปโดนขาไปโดนอวัยวะ
แหมถือโอกาส
อวัยวะที่สำคัญถามว่าภัยคุกคามทางเพศแบบนี้ถ้าเป็นข่มขืน
อืม
ค่ะ
ก็จบเลยฟ้องร้องเพราะมัน เพศด้วยวาจาสายตาพูดกระลิ้มกระเหลี่ยหรือการแตะอังแบบนี้
ค่ะ
จะไปลงที่ตรงไหน
นั่นน่ะสิ
บัสบัสโฮสเตสหลายๆคนบอกว่าอึดอัดมากค่ะโดยเฉพาะถ้าเกิดขึ้นกับผู้โดยสารเนี่ยมันก็ถูกสอนมาว่าต้องมีมารยาทผู้
ค่ะ
ค่ะ
โดยสารคือพระเจ้า
อืม
อืม
เขาก็แบกความเครียดเนี้ยทุกวันทุกวันนะฮะหรือถ้าเกิดมันจะมีสามกรณีที่เกิดบ่อยๆเกิดกับผู้โดยสารคือพนักงานกับผู้โดยสาร
ค่ะ
ค่ะ
พนักงานกับพนักงานหรือแม้กระทั่งผู้โดยสารกับผู้โดยสารค่ะ
อื
อืม
ใช่ไหมนอนติดกันเดิน
ม
เออ
ทางไปสิบชั่วโมงอย่างเงี้ย
ไม่ได้รู้จักกันแต่บางทีเอาแขนมาโดนแขนเรา
โอ้กรุงเทพเชียงใหม่อย่างเงี้ย แกล้งหลับเอาหัวมาซบหรือแม้กระทั่งพนักงานที่คอยต้อนรับเชื่อหรือไม่คะว่าเนี่ยเวลาคือที่มันจะแคบในรถยนต์เนี่ย
อืม
แต่ผู้โดยสารชอบเอาแขนออกมา
ค่ะ
อย่างเงี้ย
อ๋อเวลาเขาเดินไงเวลาเขาเดินก็จะให้โดนไง
แล้วกางเยอะๆ อ่า พอดีไหมพอดีแล้วเก้าอี้ที่พนักพิงที่เวลาเรานั่งมันจะอยู่ประมาณนี้หัวประมาณนี้พอน้องเดินมาจะเขารู้อยู่แล้วนี่รถกำลังเดินมาเขาก็จะแกล้งเอาหัวเอนออกมานิดนึง
ค่ะ อ๋อ
พอน้องจะเดินผ่านจะชนหน้าอกพอดี
โอ
หรือเห็นพนักงานกำลังเดินอ่าหรือเห็นพนักงานกำลังเดินเสิร์ฟอยู่เนี่ยนะเขาก็จะแกล้งเดินสวนไปเพื่อเข้าห้องน้ำแล้วทางมันเบียดกันมากไงคะ
หลาย้วิธีเหลือเกิน อ๋อก็ต้องเบียดกัน
ค่ะ
อาแกล้งชนเอามือไปโดนหน้าอกชน
นะฮาว่
อื
โดนก้นอะไรอย่างเงี้ย
ม
คนจะหาจังหวะนี้มันทุกเม็ดเลยนะ
แหมพวกนี้น่าจะเอากาแฟสาดมันนะคะ
อึดอัดมาก คิดเหมือนฉันเมื่อวานฉันก็พูดบนเวทีอย่างนี้วันหลังก็พกส้อมไว้ตรงนี้แล้วเวลาแขนยื่นออกมาก็แกล้งเดินไปชนก็ได้เอามันอึดอัดแค่ไหนฟังเสียงดูไหมวันนี้เรา
โอ้ตาย
ค่ะ
สัมภาษณ์น้องคนหนึ่งเป็นพนักงานต้อนรับบนรถทัวร์สายอีสานค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
กับคนขับเนี่ยจะเป็นคำพูดเพราะเราจะทักทายกันเป็นประจำแต่บางทีคำพูดที่เขาพูดมามันค่อนข้างที่จะแรงตัวแบบนี้ดูเชฟดูสะโพกแบบนี้สงสัยมันมีมันผ่านมาหลายคนแล้วแบบเขาคุยกันแล้วให้เราได้ยินอย่างเงี้ยค่ะมันพูดไม่ได้ค่ะ ได้แต่รับฟังอย่างเดียวอะค่ะผู้โดยสารยังมีหนักที่สุดก็คือมาจับก้นเรารู้สึกอึดอัดว่าเออเห็นเราเป็นอะไรทำงานแบบเนี้ยเรายอมก็จริงอยู่มันเป็นในหน้าที่ที่เราจะต้องทำแต่บางทีแล้วอะความรู้สึกของเราเราไม่ชอบเลยอยากจะบอกแรงๆก็บางทีก็พูดไม่ได้บางที แต่ว่าระบายให้ฟังกันเองอะค่ะ มันมันพูดได้ไม่เต็มที่เราผู้บังคับบัญชาเขาจะเข้าใจเราไหมบางทีมันคิดไปเรื่อยอะค่ะคนอยากให้สังคมทำอะไรบ้างเหรอคะ คืออย่างน้อย ให้ความสำคัญกับ ผู้หญิงให้มากกว่านี้ให้เกียรติให้เกียรติมากกว่านี้ในในทุกอาชีพอะค่ะไม่ว่าเขาจะเป็นอาชีพอะไร
อื
เนี่ยนั่งฟังกันอยู่เมื่อกี้แม่
ม
เออ
ก็ถามขึ้นมาแล้วจะทำยังไงอะนั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสิจะช่วยอะไรเขาได้บ้างอ่ะ
ตอนนี้มูลนิธิธีรนาถกาญจนอักษรนะคะก็คือคุณนายนาสุภาพึ่งแล้วก็มีทีมการวิจัยวิจัยเป็นปีเลยนะแม่แล้วก็วิจัยมาแม้กระทั่งเอ่อบขสขนส่งมวลชนกรุงเทพแล้วก็การบินไทยนะคะซึ่งนี่คือการคุกคามทางเพศในที่ทำงานเขาก็บอกว่าจากนี้ไปมันเป็นการ
ค่ะ ค่ะ อืม
kick off เริ่มละสิ่งที่ไม่เคยพูดซุกอยู่ใต้พรมวันนี้ขึ้นมาพูด
ค่ะ อ่า
เปิดใจแล้วบอกเลยว่าเป็นมารยาทที่ไม่ดีนะ
อืม
ถึงแม้เป็นผู้โดยสารคุณไม่มีสิทธิ์คุกคามทางเพศ
ใช
ถูก
ก็รณรงค์นะคะต่อไปนี้รณรงค์ในที่ทำงานที่เขาไปกันที่หมอชิดสองคือตรงประเด็นเลย
่ ค่ะ
ก็รณรงค์แล้วก็มีสติกเกอร์ดีไหมติดบนรถทัวร์ดีไหมคะว่า ห้ามแตะอังเหมือน
อืม
ค่ะ
ห้ามสูบบุหรี่อ่ะ
อืม
ห้ามเอาศอกยื่นมาในขณะพนักงานปฏิบัติหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเกิดเป็นพนักงานด้วยกันเองก็มีการเขียนจดหมายถึงนายหรือบัตรสนเทศไป
อ่า
โอ
เลย
อื
อ่าก็
้ค่ะ
ม
ถือว่าเป็นการรณรงค์ให้ทุกคนตื่นขึ้นมาแล้วก็พูด
อืม
ค่ะ
ดังๆนะคะ
นะ
พูดดีๆพูดอ้อมๆฟังไม่รู้เรื่อง
อืม
พูดตรงๆตัวไปเลย
โอ้ย
นั่นแหละ
นะคะ
โอ้ยมันอยู่ที่สันดานผู้ชายด้วยอะค่ะ
จริง
จริงๆนะหรือว่าให้พวกบัสโฮสเตสเนี่ยต้องไปฝึกวิทยายุทธเหมือนพวกแอร์โฮสเตสแล้วล่ะ
อ่า
ที่เราเคยเล่ากันนะ
จริงๆมันจะต้องมีแล้วล่ะไอ้พวก่นี้อย่าไปไว้หน้ามัน
ใช
ค่ะ
อืม
อย่าไปเกรงใจมันเพราะมันยังไม่เกรงใจเราเลย
ใช่
อืม
มันยังไม่ละอายเลยที่จะมาทำอะไรอย่างเงี้ยมันต้องประณามมันต้องให้เห็นเลยว่าเฮ้ยทำอย่างเงี้ยมันต้องมีการเชือดไก่ให้ลิงดูนะเอาจริงนะผู้บริหารพวกบขสทั้งหลายหรืออะไรคุณต้องให้ความดูแลพนักงานหญิงของคุณนะ
อืม
ค่ะ
ใช่
เพราะเขาคือพนักงานคนหนึ่งเหมือนกันเป็นคนเหมือน